สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่กับเกม State of Survival กันอีกเช่นเคย ซึ่งก็เป็นเกมมือถือที่แบบว่าเล่น สร้างป้อม ล่าซอมบี้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะคะ ซึ่ง kukku เนี่ยเคยรีวิวเกมนี้ไปหนึ่งรอบแล้ว เป็นแบบการเล่นเบื้องต้นนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงการขยายฐานกันสักหน่อยนะคะ หลายๆคนเนี่ยเล่นมาถึงสักพักแล้ว อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยติด คือแบบเอ๊ะทำไมขยายฐานไปไม่ได้เราสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันต้องทำยังไงมีเทคนิคอะไรนะคะ ก็คือวันนี้ kukku จะมานี่ตรงนี้นะคะ มันมีขยายฐานไปได้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็ เวลาที่เราจะขยายฐานเนี่ย เราก็จะต้องไปปราบซอมบี้ที่อยู่ในบริเวณนั้นก่อนใช่ไหม ซึ่งนี่ตรงนี้ก็คือซอมบี้ที่เราต้องเข้าไปปราบนั่นเอง คือ kukku อ่ะ ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันกว่าที่จะมาเล่นตรงนี้ได้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราใช้เวลาไปอัปเกรดฐานนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะอัปเกรดฮีโร่นะคะ ให้สามารถที่จะเข้าไปกำจัดผู้ติดเชื้อได้ หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องคอยเช็คนะว่าแสนยานุภาพทีมของฝั่งตรงข้ามหรือว่าอสูรผู้ติดเชื้อเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างที่เราเห็นตอนนี้ในหน้าจอนะคะ อสูรที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ 380,000 อันนี้คือพลังของตัวผู้ติดเชื้อนะ ส่วนพลังของเรามันก็จะอยู่ด้านขวานะคะ แสนยานุภาพทีมของคุณตรงนี้นั่นเอง ซึ่งของ kukku อ่ะ ตอนที่แสนยานุภาพหรือว่าพลังของเราอ่ะไม่พออ่ะ มันอยู่ประมาณแบบ 200,000 เราก็เข้าไปสู้ไม่ไหว อย่างตอนนี้มันเกินแล้วเราก็จะไปสู้ได้ แล้วทำยังไงมันถึงจะเกิน ทำยังไงถึงจะเพิ่มพลังแสนยานุภาพเราได้นะคะ เวลาที่จะเข้าไปตรงนี้เขาจะดูในส่วนของตัวฮีโร่ คราวนี้ฮีโร่ของเราเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้นะทุกคน เมื่อเราได้ฮีโร่มาแล้วเนี่ยเราควรจะอัพเลเวลนะคะ อัพเลเวลของมัน ถ้าเราไม่ค่อยได้เอาฮีโร่ไปต่อสู้ เลเวลมันก็จะไม่สูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไอเทมในการอัพเลเวลแบบนี้นะคะ หรือว่า รวมไปถึงนะคะ การอัพ ตรงนี้ด้วยการอัพยศของฮีโร่ก็มีผลเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ฮีโร่มาแล้ว อัปเกรดฮีโร่ไปเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ย kukku ก็มีฮีโร่ ทั้งหมด 4 ตัว เปิดตัวใหม่มาได้ด้วยนะ ก็คือตัวนี้นะคะ ทราวิสนั่นเองนี่เป็นฮีโร่ตัวใหม่ของ kukku ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะเอาทราวิส ไปลองเล่นกันทุกคน มาดูตัวใหม่กันซะหน่อย เปลี่ยน เอารัสตี้ออก แล้วก็ จะขอเปลี่ยนอะ อยู่ไหนอะ ทราวิสไปไหนละลูก จะเอาทราวิสเข้าทีมอะ
These are my words.
แต่ว่าทราวิสเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเป็น แนวเดียวกันกับ ตัวนี้นะ แนวเดียวกันกับโกสนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วเราควรจะเอารัสตี้ไป เพราะว่ารัสตี้อ่ะเขาเป็นแนวแบบแนวถึก นั่นเองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีตัวนี้นะ เครื่องหมายอยู่ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือใส่ได้เฉพาะ รัสตี้นะ ส่วนถ้าเราจะเอาทราวิสไปต้องเอาโกสออก อ่ะ งั้นลองเอาโกสออกทุกคน ไหวไหมเนี่ย <laughs> ทราวิสคือมีพลังน้อยมากอะอยู่ที่ 32,000 เท่านั้นเอง โกสเนี่ย 160,000 นะ จะไหวไหมอะ <laughs> จะไหวเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเอาทราวิสไป พลังพอได้อยู่นะ อยู่ที่ 380,000 โอเค เฉียดเฉียด เฉียดเฉียดอะทุกคน เพราะฉะนั้นไปลองลุยกันเลย พร้อมกับฮีโร่ใหม่ด้วย มาแล้ว พร้อมฮีโร่ใหม่ ที่การเล่นของเราก็คือ kukku จะเอา ปืนนะคะไว้ข้างหลัง ที่เอาปืนไว้ข้างหลังอ่ะ เพราะว่าปืนเนี่ยพลังทำลายมันดี แต่ว่ามันค่อนข้าง เอ้ย เดี๋ยววางกับดักก่อน ทราวิสเนี่ยสามารถวางกับดักได้นะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับมากลับมากลับมา โอ้โห รัสตี้กับตายอ่ะทุกคน เออ เมื่อกี้รัสตี้โดนจับไปล่ะ โดนจับไป โดนแบบอีตัวมือยาวอ่ะมันดึงไปทุกคน เกือบตายแน่ อุ๊ย ต้องระวัง รัสตี้แล้วนะ รัสตี้เกือบตาย โอเค เราไม่ได้เอาโกสมาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีถัง ที่ปกติเราจะเอาถังเอาไว้แบบคอยป้องกัน เบี่ยงความสนใจ รัสตี้ เฮือกสุดท้ายนะ รัสตี้คือแบบ นี่คือเฮือกสุดท้ายของฉัน อ่ะ ของตัว อุ๊ย โอ้โห โหดโหด ของทราวิสเนี่ยจะเป็นการวางกับดักนะคะ โอ้โห โอ้โห จะไหวเหรอ จะไหวไหม เออ <laughs> ทราวิสไม่ไหวจริง ฉันจะตายเหลือตัวเดียวแล้วอะ เอาปืนมาสู้ <laughs> ไม่ไหวอะ โอเค เพราะฉะนั้น เราจะเอาน้องทราวิสไปต่อสู้โหดๆแบบนี้ น่าจะไม่ไหวจริงๆนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาน้องทราวิสออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาโกสไปแทน แต่ทุกคนได้เห็น skill ของทราวิสแล้วเนาะ skill ของทราวิสก็คือสามารถที่จะวางกับดักได้นั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรเราเล่นอีกรอบ อ่ะ หนนี้เรามาพร้อมโกสซึ่ง kukku ว่าค่อนข้างชิลเพราะโกสเก่ง <laughs> อัพ skill มาเยอะแล้วด้วยนะคะของโกสเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าโกสเนี่ยเป็นปืนกลนะ ก็จะยิง ค่อนข้างถี่ ยิงได้ค่อนข้างถี่เดี๋ยวกูวางถังล่อตะเข้นิดหนึ่ง อุ๊ย โดนจับไปอีกแล้ว โดนจับไปอีกแล้ว อึ๊บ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 นี่ต้องเอากลับมานะ อย่ายุ่งกับฉัน โอเค รอด มา ดูดีกว่าเดิม <laughs> ดูดีกว่าเมื่อกี้ใช่ไหม โอเค รีบเอาปืนออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาถังออกมาล่อเหมือนเดิม ไม่งั้นเนี่ย มันจะพุ่งความสนใจมาที่เรา ถังไปก่อน ตัวนี้มันระเบิดได้ด้วยเนี่ย ตัวลูกมันเนี่ยนะ โอ้ย อย่าให้เข้ามาใกล้ เพราะถ้าเข้ามาใกล้อ่ะ ตัวลูกมันระเบิดไง ระเบิดถังไปลูก เออ ลาสตี้ เอ้ย ระเบิดถัง ระเบิดถัง นั่น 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 โอเค ยิงถังไป ยิงถัง ลัสตี้คะ จัดไป จัดหนัก นี่แน่ <laughs> ตายแล้วนะ <laughs> ตายแล้วนะ โอเค ผ่านได้ พอเราผ่านได้ ตรงนี้ก็จะเปิดได้นั่นเองนี่ ต้องเป็นศูนย์บัญชาการเลเวล 12 ทุกคน คือเกมเนี้ยมันไม่ให้เราแบบ มันไม่ให้เรา มี shortcut หรือว่าแบบ ลัดไก่ ไม่ให้เราลักไก่เลยอะต้องอัพตามระบบจริงๆอะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราติด อัพตรงนี้อยู่ เดี๋ยวขอเร่งความเร็ว โอเค เร่งความเร็วเรียบร้อย แล้วก็ เราจะไปอัพตัวนี้เนาะ ซึ่ง ศูนย์บัญชาการน่ะ กว่าจะอัพศูนย์บัญชาการได้ก็ต้องอัพที่อื่นมาเยอะมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปอัพที่อื่นไปก่อน ศูนย์บัญชาการต้องรอแวบ ถึงจะเปิดตรงนั้นได้ นี่เรายังเปิดตรงนี้ไม่ได้เลยนะ คือกว่าจะขยับขยายฐานทัพเนี่ย มันยากจริงทุกคน มันไม่ได้แบบ แป๊บเดียวก็ขยายใหญ่ได้นะทุกคน เกมนี้คือต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะคะ อย่างศูนย์บัญชาการเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันต้องมีที่พักฮีโร่เลเวล 11 ค่ายทหารเลเวล 11 แถมยังใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของทรัพยากรนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทรัพยากรล่อยหล่อทำไงดี kukku ก็มีวิธีแนะนำนะคะ นอกจากที่เราจะ ไปเก็บทรัพยากรตามฐานต่างๆแบบนี้แล้วนะ เราก็สามารถที่จะ หา ทรัพยากรได้โดยการนี่ ระดมทัพนั่นเอง จะเห็นได้ว่าระดมทัพเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเองก็ได้นะ หรือไปร่วมแจมกับที่เพื่อนตั้งก็ได้ เราก็ส่งหน่วยรบของเราออกไปนะคะ แบบนี้ นะ แล้วก็ในส่วนของการระดมทัพเนี่ย จะเห็นได้ว่าเมื่อเราสู้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ภาพรวมชนะการต่อสู้ แล้วก็เราได้ ของ กลับมาค่อนข้างเยอะ เราจะได้ของกลับมาค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับการระดมทัพนั่นเองนะ นี่ ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ รางวัลสังหารนักล่าติดเชื้อ ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยได้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ 250,000 แบบนี้เลยนะคะ แถมยังได้ ตัว จิ๊กซอว์ฮีโร่ด้วย ซึ่งหลายคนก็ถามว่าฮีโร่เนี่ย kukku หามาได้ยังไงอย่างทราวิสเนี่ย kukku ก็ไปร่วมการระดมทัพแบบนี้แหละไปฆ่าอสูรติดเชื้อนะคะ แล้วก็ได้จิ๊กซอว์เก็บสะสมจิ๊กซอว์เรื่อยๆเราก็เปิดฮีโร่ใหม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ นี่ฮีโร่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีจิ๊กซอว์อยู่ตรงนี้เนาะเขาก็จะเขียนบอกว่าตอนนี้เราเก็บสะสมได้เท่าไหร่แล้วนั่นเอง เนี่ยบางคนเราก็หาได้ บ้างแล้วอุคนนี้ได้เยอะแล้ว อันนี้ก็แบบมี quest อยู่นะคะ ซึ่งอันนี้คือวิธีการหาทรัพยากรที่ง่ายที่สุดเราก็ เปลือง เปลืองพลังเราน้อยสุดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นการแบบเข้าไปช่วยคนอื่นเนาะในการที่จะแบบไปฆ่าอสูรติดเชื้อแล้วเราก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็สำคัญมากๆ แล้วก็การไปช่วยคนอื่นในทีมหรือในกิลด์มันก็จะดีอย่างนี้นะ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะเล่นให้ สนุกหาทรัพยากรง่าย สร้างฐานทัพเร็ว ควรจะเข้ากิลด์นะคะ แล้วก็ถ้าเข้ากิลด์แล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะ ย้ายที่ของเราหรือว่าฐานของเราอะไปบริเวณที่กิลด์อะเขาตั้งอยู่อย่างที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ อันนี้ก็คือกิลด์ที่ kukku เข้าอยู่นั่นเอง kukku ก็ไปจอยกับเขาเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็อยู่ในบริเวณของฐานกิลด์นั่นเองจะเห็นได้ว่าก็จะค่อนข้างปลอดภัยกว่าการที่ไปอยู่คนเดียว <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนโจมตีได้นะ การโจมตีเนี่ยไม่ใช่การโจมตีจาก ซอมบี้แต่อย่างใด แต่เป็นการโจมตีจากคนด้วยกันเองเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งก็อาจจะมีกิลด์อื่นเนี่ยเห็นไหมมันมีกิลด์อื่นอยู่ใกล้ๆเราเนาะ เราก็อาจจะมีกิลด์อื่นโจมตีเรานะ แล้วถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นการมีกิลด์ในเกมนี้ค่อนข้างสำคัญมากๆนะ นี่ อันนี้ก็ ทำ quest กันไป สามารถมาช่วยเพื่อนได้ เดี๋ยวจะให้ดูตอนไประดมทัพนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะอัปเกรดได้ใช่ไหม อย่างตอนนี้ชาร์จของเรา สามารถที่จะพัฒนา อัปเกรด skill ของเราเพิ่มได้นะคะ เวลาที่เราได้พวกเนี่ยตัวชิ้นส่วนการอัปเกรดมานะ สามารถพัฒนาได้ damage การยิง นี่ อัพ damage การยิงซะหน่อย โอเค ใกล้ละ ตอนนี้ kukku ก็ ไปเก็บ ทรัพยากรอยู่นะ <laughs> เอาตัวไปเก็บทรัพยากรอยู่ตอนนี้ อยู่ตรงนี้ เก็บทรัพยากรทำ quest อยู่ทุกคน quest ที่ว่าก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ รางวัลประจำวันนั่นเองก็พยายามที่จะทำให้ถึง ของกล่องสุดท้ายให้ได้อะเนาะ โอเค ระดมทัพนี่ ใกล้และใกล้ ไปแล้วจ้าเน่ เรากำลังจะไปปราบอสูรติดเชื้อทุกคน <laughs> ทัพของเราอ่ะมันก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะ รวมกันไปเลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปปราบอสูรติดเชื้อตรงนู้น นี่ อสูรติดเชื้อเลเวล2เราสามารถตั้งเองก็ได้นะ ตั้งทีมเองก็ได้ หรือว่าจะไปจอยกับคนอื่นก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ก่อนจะจอยเนี่ยอย่าลืมดูด้วยนะว่า ระยะทางที่เราจะเดินทางไปอ่ะมันพอหรือเปล่า บางคนแบบอยู่กันคนละยอดเลย เราก็จอยกันไม่ได้เนาะ มันต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ เป็นกิลด์เดียวกันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันถึงจะจอยได้นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยกว่าจะเดินไปถึงก็หมดแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกัน ปราบอสูรติดเชื้อ เรียบร้อยชนะอย่างอลังการ ทีมของเราก็จะกลับไปที่ฐานนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้ของรางวัลมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นไง ได้ของเยอะเลย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการหาทรัพยากร ซึ่งก็ดีงามใช่ไหม แน่ แล้วก็ทำ quest นะคะ ก็ได้รางวัลกลับมาเยอะแยะ เรียบร้อย และนอกจากนั้นเรายังสามารถไปโจมตีตามแบบ เนี่ย พวกอสูรติดเชื้อกลุ่มผู้ติดเชื้อที่อยู่ในแมปได้ด้วยนะคะ ก็ลองเลือกกลุ่มที่แบบ พลังเยอะๆหน่อยนะจะได้คุ้มค่านะคะ อย่างนี้นี่ เดี๋ยวกูเดินไป ปราบกลุ่มผู้ติดเชื้อนิดนึง จะเห็นได้ว่าที่ส่งไปอ่ะไม่ใช่กองกำลังแบบทัพใหญ่นะ กองกำลังทัพใหญ่ของ kukku อ่ะ กำลังเก็บทรัพยากรอยู่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรียกกลับมาก่อน นี่ กำลังเดินทัพไปต่อสู้แล้ว นี่นะคะก็ต้อง คอยปราบ ผู้ติดเชื้อนะ ถึงจะได้ทรัพยากรมา เพราะว่า kukku ว่าแบบนี้เร็วสุดแล้วก็คือคอยปราบผู้ติดเชื้อแล้วก็ ร่วมระดมทัพกับคนอื่นเพื่อปราบอสูรติดเชื้อตัวใหญ่อะนะถึงจะได้ของมาค่อนข้างเยอะนะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะได้ของมาอีก อันเนี้ยมันได้ทีละ 25,000 มันก็จะไม่ค่อยคุ้มไงแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปปราบอสูรติดเชื้อตัวใหญ่อะได้ที 250,000 คุ้มกว่ากันเยอะเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาบอกกันแล้วนะสำหรับวิธีการที่เราจะไปปราบหรือว่าแบบปราบอสูรติดเชื้อทำยังไงเราถึงจะอัป เกรดพลังฮีโร่ของเราได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ฮีโร่ใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเปิดฮีโร่ใหม่ได้อย่างที่ kukku บอกไป ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเรื่องของการทำ quest นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ kukku ก็เกือบจะได้ฮีโร่อีกหนึ่งตัวแล้วนี่ 39/40 แล้วนะ นี่ถ้าทำได้อีก อันเดียวเนี่ย kukku จะ อีกชิ้นส่วนเดียว kukku จะได้ตัวนี้แล้วนะ ตัวผู้หญิง น่ารัก อัปเกรด ห้องวิจัยอันนี้ยังไม่ได้ ความเจริญ พัฒนาฐาน skill ฮีโร่อันนี้ก็ รับไปหมดแล้วจ้ะ ก็อาจจะต้องมารอดูกันครั้งหน้านะสำหรับตัวฮีโร่ตัวใหม่ ตัวผู้หญิงแสนเซ็กซี่นะคะ มาดูกันว่าจะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็เวลาเราเลือกฮีโร่เข้าไปในทีมเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเขาเป็นสายอะไรนั่นเองนะ สามารถที่จะดูได้จาก เนี่ยด้านบนนะคะ อันนี้ก็เป็นพลยิงนะ อันนี้เป็นทหารพาหนะ อย่างที่เห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายอยู่ เวลาเราเปลี่ยนฮีโร่เนี่ยเราก็ต้องใช้ ตัวที่มีเครื่องหมายเหมือนกันถึงจะเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับการจัดทัพจัดฮีโร่เวลาเอาไปต่อสู้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยน่าจะเคลียร์คำถามได้หลายๆคนแล้วนะคะ เอาไว้ในคลิปหน้า kukku จะมาตอบคำถามน้องๆหรือว่าคอยมาไขข้อข้องใจเวลาน้องๆเล่นแล้วติดอะไรอีกนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ kukku ลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กับเกมมือถือล่าซอมบี้เจ๋งๆนะคะ ที่มีชื่อว่า State of Survival เป็นเกมมือถือโหลดเล่นได้แล้วทั้ง iOS และ Android วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย